ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดชลบุรีค่ะเกิดเหตุการณ์เป็นชายชาวต่างชาติค่ะขี่จักรยานยนต์รถบิ๊กไบค์แหกด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์นะคะพุ่งเข้าชนรองสารวัตรจราจรเมืองพัทยาเจ้าตัวเนี่ยคือตัวลอยเลยนะคะ
ค่ะ
บาดเจ็บสาหัสค่ะหลังจากเหตุการณ์นี้นะคะเจ้าตัวเนี่ยก็คือชายชาวต่างชาติเนี่ยหลบหนีเข้าไปในป่าและตีเนียนลงไปเล่นน้ำทะเลแต่ก็ไม่สามารถที่จะตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะคะซึ่งวงจรปิดเนี่ยสามารถที่จะจับภาพนี้ไว้เราไปชมคลิปภาพวงจรปิดกันเลยค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเมื่อเวลาประมาณ 2:00 นที่ผ่านมานะคะทางด้านพันตำรวจโทศรีชัดหนูเทพค่ะรองผู้กำกับการปราบปรามสภ.เมืองพัทยานะคะรับแจ้งเหตุจากด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ของตำรวจจราจรสภ.เมืองพัทยาค่ะที่ตั้งอยู่บริเวณถนนสาย2จอมเทียนอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะเกิดเหตุการณ์ชายชาวต่างชาติขับขี่แหกด่านพุ่งชนเจ้าหน้าที่ประจำด่านได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาค่ะที่เกิดเหตุค่ะพบร้อยตำรวจตรีรพีพัฒน์พรหมมินทร์รองสารวัตรจราจรสภ.เมืองพัทยานะคะถูกรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ของชาวต่างชาติยี่ห้อ Honda CB 650พุ่งชนจนร่างของรองสารวัตรกระเด็นศีรษะฟาดกับพื้นได้รับบาดเจ็บจมกองเลือดค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่สนับสนุนอยู่บริเวณด่านนะคะรีบไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนค่ะส่วนชายชาวต่างชาติคนนี้นะคะเจ้าหน้าที่พยายามช่วยกันจับกุมค่ะเนื่องจากชายชาวต่างชาตินั้นมีรูปร่างใหญ่ได้วิ่งหลบหนีเข้าไปป่าละเมาะริมทางเจ้าหน้าที่จึงสนธิกำลังค่ะร่วมกว่า50นายปิดล้อมบริเวณป่าดักซุ่มอยู่ในจุดที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีผ่านไปค่ะกระทั่งไปพบชาวต่างชาติคนนี้ละค่ะคุณผู้ชมเดินเลาะออกมาจากป่าแล้วเดินลงไปซุ่มอยู่ภายในน้ำทะเลหาดจอมเทียนในลักษณะเหมือนตีตัวแบบตีเนียนนะคะคุณผู้ชมล้างตัวเพื่อที่จะตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในขณะเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจจำได้รูปพรรณสันฐานของชายชาวต่างชาติคนนี้แหละจึงดักรอให้เดินขึ้นมาจากน้ำแล้วจับตัวไว้ได้นะคะแต่ในล่าสุดค่ะเจ้าตัวให้การปฏิเสธค่ะคุณผู้ชมตำรวจก็เลยนำตัวมาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่สถานีตำรวจสภ.เมืองพัทยานะคะแต่เจ้าตัวก็ยังดื้อไม่ยินยอมให้ตรวจวัดแต่อย่างใดค่ะ
อืม อืม ปัดมือออกด้วยอะ
ใช่ส่วนตำรวจชุดสืบสวนนะคะตรวจเช็คประวัติของรถจักรยานยนต์เพื่อติดตามเจ้าของที่แท้จริงค่ะให้นำสัญญาเช่าที่ระบุตัวตนชายชาวต่างชาติคนนี้ที่มีการเช่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าวที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานนะคะโดยกล้องวงจรปิดที่ด่านตรวจนะคะยังสามารถที่จะบันทึกภาพขณะเกิดเหตุไว้ได้อย่างชัดเจนค่ะ
เออ
ในขณะที่นางสุพิษคำหงสาอายุ 47 ปีค่ะชาวบ้านในละแวกนั้นแล้วเป็นคนเห็นเหตุการณ์นะคะก็ได้เล่าว่าเห็นต่างชาติคนนี้วิ่งมาทางตนเองแต่มาเจอหมาเห่าซะก่อนก็เลยวิ่งหนีกระโดดข้ามกำแพงออกไปอีกทางหนึ่งค่ะลักษณะของคนที่ตนเห็นเนี่ยเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีดำใส่กางเกงขายาวประกอบกับบริเวณนั้นก็คือไม่มีไฟส่องแสงสว่างมืดมากตนจึงมองไม่เห็นนะคะว่าวิ่งต่อไปทางไหนค่ะ
วิ่งไม่ออกสุดชายหาดใช่ไหม
ยังข้าม
เขาวิ่งมาเหรอ
เรียกมาทางนี้แหละทีนี้หมาเห่า
เขาวิ่งมาใช่ไหม
ใช่ใช่
เลยหมาวิ่งกัดแล้วก็เลยมันก็วิ่งหนี
ใช่เลย
อ๋อแล้วก็ข้ามกำแพงไปอีกทีนึง
กี่คนป้ากี่คนที่วิ่งมา
เห็นคนเดียวไม่ใช่เหรอ
คนเดียว
ลักษณะยังไงจำได้ไหมเนี่ย
มันมืดฉันเห็นแต่เสื้อดำๆ
ใส่เสื้อดำเนาะ
เสื้อดำใส่เกงขายาวไหม
คิดว่าน่าจะเป็นขายาวนะ
อีกด้านหนึ่งค่ะนายสันติภูลน้อยค่ะเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาให้ข้อมูลอย่างนี้ค่ะขณะที่ตำรวจตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรตรวจวัดแอลกอฮอล์ตนเนี่ยสังเกตเห็นนะชายชาวต่างชาติคนนี้ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์พุ่งมาอย่างรวดเร็วเลยนะคะหลบแผงกั้นกรวยยางแล้วก็ชนเข้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างจังค่ะรถก็เลยล้มเมื่อตั้งหลักได้จึงทิ้งรถแล้วก็วิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าเบื้องต้นนะคะตำรวจก็อยู่ระหว่างสอบสวนผู้ก่อเหตุรายนี้อย่างละเอียดค่ะจากนั้นก็เตรียมแจ้งข้อหาในการดำเนินคดีต่อไปค่ะ